รอฉีดวัคซีนงัวแล้วอึ๊บ
บ่ถือซ้ำห้าม
บ่ถึกซ้ำ โอ้เก่งนะวะ แจ็คซีซี่นะ
สอง
วัคซีนหยัง
ปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาหัวอาหารล่อมัน เฮ็ดง่าย ฮะปศุสัตว์ก็เฮ็ดง่ายหรอวะ
โอ้แข้งบ่เข้าเข็มตู้
เข็มตู้วะ
โอ้เดี๋ยวกูเปียก
ยาซะคือยาหยัง
ยังว่าวัคซีน
อ๋อวัคซีน อ๋อ ว่ามันลอยกินหมดกระสอบแท้ <laughs> เอาอีมาก่อนเลย
หยุดหยุดหยุด
โอ้คือมากครับแก เอามันสำปะหลังมักเปลือก อ่า กินดีขนาด สีต่อมาเนี่ย
ฉีด ฉีดก็ต้องคุ้มฉีดให้มันได้เบิดมือ
อีมาย่านทั้ง
เอามามาดู
วัคซีน ปากเท้าเปื่อย
ยามา ตัวยามานำ
ขวดได้
ขวดมันเปิดนั่นแหละ
ขวดได้ว่าเปิด
เอาขวดบ่มีฝานั่นแหละ
อ๋อมันก็มีฟ้าหมดนี่แหม่
เอามันเป็นฝาพลาสติกแหม มึงมันมีสี่ขวดมึงหาเบิ่งให้มันครบ
เสด็จเสด็จ เขาว่าล่ะ
เอาบ่เขาเอาซะ
โอ้ ฉีดแบบง่ายๆเลย เออ เออ เสด็จเสด็จ เอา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 
ยังรู้ตัวอีกห้า เขาตังทั้งจอบอยู่
เรียบร้อย เรียบร้อย อืม แต่ละตัวนี่เสียวสันหลังนะ เรียบร้อย
โยนขวดไม้มาเนาะ
โอ้ย แตกซะละเฮ้ยเฮ้ย โยนแม่นเลยถือเขามัน เรียบร้อยอีมาอีมา เรียบร้อย เอ๊ สะเดิดสะเดิด เอาห้ามรอมัน <laughs> มันเดียงหัวเบิ่ง โอ้บัดยัง เอ๊ะบักน้อยๆอีน้อยๆนี่สี่ตัวเนี่ย
สี่เดือนขึ้นไป
สี่เดือน สี่เดือนขึ้นไปครับ ลูกคลอดไหม
เดี๋ยวนี้ ที่ขาวนั่น
เหลือจักตัว
นั่นคือ
สามบ่ ต้องเอาอาหารล่อ จังบ่ได้คล้อง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเสียแท้อีเนี่ย เขาเล่เขาเล่เขาเล่
โอ้ยบ่ถึงซ้ำโคตรเมียมเอ้ย ย่านที่นี่ซิดเขาขึ้นมา ไปยับไป ยับไปมึงยับไปบังไว้ด้วย
เขาเล่ สลาดกว่า วอด วอดน่ะโซ่ว่ามัน <laughs> ข้ามห้ามไปเชี่ยวอยู่เทิงๆมันโซ่
แนมกูคือหยังนี่
แนมแล้ว ว่าน่ะ
ที่นั่นว่านี่นั่นคือ
เอาเหลืออยู่สองตัว มาได้ปีแล้วนะ <laughs> ลบหลีกดีกันนะเลย เอาสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ